ที่เห็นผมฟิตขนาดนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับโปรโมชั่นที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนี้ครับ เรามีรางวัลแจกมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาทครับ นอกจากนั้นยังไม่พอเรามีทริปท่องเที่ยวครับ เราจะไปมาลดีฟกันแบบฟรี ๆ เลย ที่วิลล่าสุดหรูครับ นั่นก็คือ Club Med แบบ Over Water และแบบ All Inclusive ด้วย แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำนะครับ เพียงแค่คุณเปิด dealer ในแพ็กเกจพิเศษนะครับสำหรับเดือนนี้ที่เราได้จัดทำขึ้นมานั่นก็คือ Body Changing Package ครับ เป็นแพ็กเกจที่สามารถดูแลรูปร่างของคุณได้ดีที่สุด ประกอบไปด้วยซิปล็อกและ Room Fiberry สุดยอดผลิตภัณฑ์จากบริษัท The Icon Group ครับ และนอกจากนั้นนะครับ คุณจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโปรแกรม Zip Idol นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมในการแข่งขันการดูแลสุขภาพและรูปร่างของคุณสำหรับคนที่เข้าร่วมในการแข่งขันเดิมโปรเจกต์เดิมของเรานะครับ ได้รับสิทธิในการเข้าร่วมโปรเจกต์นี้โดยปริยายทันทีเลย สิบ คนสุดท้ายนะครับที่เข้ารอบคุณจะได้รับไปเลยนะครับในการไปมาลดีฟแบบฟรีๆครับที่ Club Med ครับเป็นวิลล่าแบบ Over Water ด้วยและที่สำคัญก็คือ All Inclusive นะครับในที่นี้หมายถึงว่าเมื่อคุณไปถึงมาลดีฟแล้ว คุณจะไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมที่คุณจะต้องจ่ายไปอีก ฟรีล้วนๆ สาม วัน สอง คืนครับ และคนที่ชนะเลิศในโปรเจกต์นี้ครับ จะได้รับเงินรางวัลไปอีก สามแสน บาท นี่บอกแล้วแจกกันไม่พักไม่ผ่อนกันเลยทีเดียว ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ และโปรโมชั่นที่พิเศษสุดต้องฟังให้ดีสำหรับเดือนนี้ก็คือ เมื่อคุณเปิด dealer ในแพ็กเกจ Body Changing Package นะครับ คุณจะได้รับไปอีก สองเปอร์เซ็นต์จากยอดขายของทุกๆผลิตภัณฑ์ ย้ำว่าของทุกๆผลิตภัณฑ์ครับที่ขายได้ในเดือนเมษายนนี้อีก สองเปอร์เซ็นต์คิดดูสิว่าบริษัทเราแจกเยอะขนาดไหน โปรเจกต์นี้ครับและแพ็กเกจนี้จะหมดเขตวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นต้องรีบตัดสินใจแล้วนะครับตอนนี้และที่สำคัญรีบฟิตหุ่นด้วย
อืม อืม